อ๋อตัวเองมันต้องใช้ลูกยางเนี่ยน้ำหนักมันพอดีเท่า ตัวเองใช้ลูกเล็กไง
ไป
เสมอ ตัวเองใช้ลูกนั่นน่ะลูกเล็กไง อืมตรงเนี้ยจำไว้
ไป เครื่องมือเราเสร็จแล้วครับผมเราก็จะมาอัดกันนะครับผมอ่ะ โอ้โทรศัพท์เอาไปรับโทรศัพท์ก่อน รับโทรศัพท์ก่อน เดี๋ยวนะจะต้องใช้ท่อนไหนดี มันสูงจัดเรื่อยจะลกยกขึ้นอีก
พอแล้วพอดีแหละ
ไม่ฮะ เหล็กมันเยอะพอมันร่วงมันจะทับขานะ
อ่าขึ้นช่องนี้
เอาขึ้นอีก ช่างไหน เออมันหนักฝั่งนี้ เออเออเออ ที่พูดหรือยังเนี่ย มา ต่อจากเมื่อกี้เหรอ
อืม
เราก็เล็งให้อยู่ตรงกลางครับผม แต่จริงเราฉีดสเปรย์หน่อยก็ดีนะ แต่ว่า เดี๋ยวเดี๋ยว เราเล็งก่อน เออเราต้องใส่แผ่นหน่อยเพื่อว่า ให้มันกินเราแผ่นที่เก็บไว้ไหนนี่ เพราะว่าให้ให้มันกินเต็มหน้าไม่งั้นเดี๋ยว แผ่นเรามันจะยุบนะครับผม แต่ที่จริงแล้วมันก็ไม่หนักนะแล้วมันก็ไม่อัด แต่ก็กันไว้ครับผมถ้าเหล็ก ข้างในยุบเดี๋ยว มันไม่เรียบเดี๋ยวจะทำให้การอัดจะยากลำบากขึ้นนะครับผมถ้าอัดงานอื่นๆนะครับผม อ่ะโอเคชิดแล้ว เราก็ ฉีด ช่วยนิดนึงครับผมฉีดช่วย ฉีดสเปรย์ช่วยหน่อย มาตอนนี้เราจะอัดออกนะครับผม พร้อม อะไร
แล้วมันหลุดแต่ข้างในปะ
อือ มันนิด
จับไว้เลย อืม
โอเคเรียบร้อยครับผม เดี๋ยว นั่นครับผม อืม เป็นไงบูธเรา นี
ตัวนี้หลุ่ดเลยขาดเลย
ขาดเลย ก็คือ ท่อนนี้ วันหลังเราต้องเอาท่อนเล็กกว่านี้อีก เพราะว่าจะให้ยางมันยุบตัวได้
อ่าหักอีกสองตัวนั้น
อ่ะ เอาไว้ก่อนเดี๋ยวอัดเข้า อ่ะ